สวัสดีครับมื้อนี้ป้าไปจับน้อยมาแกงนะครับ แกงกินเต้า ครับ จับหน่อไม้มาแกงเลยข้าวเบียร์แซ่บๆครับหน่อไม้หลังบ้าน นี่แหละปลูกพริกไว้ครับนี่กำลังดกกำลังงาม ดกคักปลูกใส่กระถางยาง ครับ จับหน่อไม้ไปแกงกินเช้า ครับ นี่แล้วหน่อหนึ่ง กำลัง พอแกงงามๆนี่ หน่อไม้ก็เริ่มสิหมดแล้วครับ เริ่มนี่เข้าหน้าหนาว เดี๋ยวพอได้แกงหน่อสั้นๆหนึ่งขึ้น ครับ จักหน่อน้อนี่ ตัวนี้อีกหน่อหนึ่งครับ กำลังสิยาว นะ หน่อหนึ่ง ครับ ครับได้มาสามหน่อ นี่ป้า เก็บใบยานางครับใบยานาง มายองใส่ กินกับน้ำข้นๆ ซดน้ำข้นๆใบยานาง ใบยานางนี่มันเป็นยาเลยครับมันเป็นยาเย็น กินแล้วมีแห้งท้อง ยาเย็นผู้เฒ่าเพิ่นมายองกินซดน้ำกินแก้โรคท้องโรค หยังก็ได้เพิ่นว่า นี่ครับนี่ใบยานาง หลายอยู่ครับ อันนี้พาเขาไปเก็บในป่า จังหลาย เก็บใบยานางครับ นี่ครับ ใบยะนางหลายครับ ปลา ดึงเอาเคียนเลย ต้นบงหุ่งปลาครับกำลังเป็นหน่วย พอได้กิน นี่ครับ ใบยะนาง หลายต้องไปเก็บ นี่ยากเก็บข้าวเก็บข้าวเดียวก็ได้ ดึงมานี่ครับ ได้มาปุ่มหนึ่งแล้วตอนนี้ก็สิ พาไปเบิ่งวิธีทำครับบัดนี้ นะ ใบยะนาง หางเปียกครับ สับเป็นชิ้นๆ แกะเปียกออก ใบยะนางเขาก็จะมาคั่นเอาน้ำครับ ยองยานางครับยองไหนมันเป็นน้ำน้ำเป็นวุ้น นี่ครับเขาเอิ้นน้ำใบยะนางกินสดก็ได้มันเป็นยา เป็นยาเย็นครับรักษาท้อง รักษาโรคกระเพาะ มีรสขมจักหน่อย ครับในวัตถุดิบแล้วพร้อม นำหน่อไม้ที่เราสับแล้วมา ต้มครับ ต้มให้มันจืดให้มันบ่ขม นี่มันเป็นหน่อไม้หวานเราบ่ต้องต้มโดนหรอก เราบ่ต้องต้มหลายน้ำต้มน้ำเดียวก็พอ ต้มใส่เกลือ นะครับ พอมันเดือดแล้วเราก็ รินน้ำถิ้มเราจั่งมาแกงใหม่ ใส่ข้าวหม่า เหนียวเหนียวแซ่บแซ่บ ในขณะที่รออยู่เราก็มาตำเครื่องครับ บ่เห็นหน้า ใส่บักพริก หัวฉิงไค กระเทียม
เชียมใส่ดอก
หัวหอม ตำเครื่องครับ เอามาใส่ตำให้มันแหลกกับบักพริก กับหัวฉิงไค นี่ครับแนวมันแซ่บมันอยู่นี่ครับนี่น้ำ ข้าวหม่านี่ครับ ที่เฮ็ดให้ น้ำมันข้นมันเหนียว สดแซ่บสีสันสวยงาม น่ารับประทาน ใส่หัวผักบัวนำ มันเพิ่มความหอม ครับตำเครื่องแล้วเราก็มาเบิ่ง หน่อไม้เราต้มไว้มันสุกไป ต้มให้มันสุกก็รินน้ำถิ้มครับ เนี่ยต้มใส่เกลือ มันสิบ่เฟื่อนมันสิบ่ขม บ่ต้องต้มหลายน้ำก็ได้เพราะว่านี่มันเป็นหน่อไม้หวาน ครับ นี่ก็แม่นผักเตรียมไว้ถ้าใส่ครับผัก ยอดผักตำลึงผักตำนิลบ้านเรานั่นล่ะ บักแข้ง บักเขือพวงเขาเอิ้น มาแหวงเกลือ บักพริกลูกโดดใส่นำ ครับ ให้มันสีสันน่ารับประทาน รินน้ำถิ้มแล้วพร้อมปรุงครับ พร้อมแกง น้ำใบยะนางลงไป ผมมาบอก ครับบักพริกที่ตำไว้เครื่องเทศ ลงไป ใส่เข้ามาลงไปน้ำเลยครับมันสิข้นน้ำมันสิข้นแซ่บ ต้มไปเรื่อยๆให้น้ำมันเดือดครับแต่ว่าน้ำเดือด ใส่ ใส่ มันเหนียวมาปรุงรสใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัว นี่ครับแนวขาดบ่ได้ ปลาแดกครับปลาร้า ใส่ลงไปใส่หลายกลิ่นหอม ปรุงรส โอ้หอมแล้วครับพี่น้องหอมปลาแดก ใส่บักพริกใส่ บักแข้งลงไป ครับปรุงสีสันให้มันน่ารับประทาน ครับเริ่ม เข้มเริ่มข้นแล้วครับ ปิดท้ายด้วย ผักตำลึง ยอดผักตำนิลครับ นะครับสีสันน่ารับประทาน เป็นแกงหน่อไม้สำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาซิม เท่านั้นครับ กดเบะเบะ มาเด้อบ้านี้ แกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ครับข้าวเหนียวไหม เหนียวไหมหอมหอม นุ่ม หวานหวาน แซ่บแซ่บครับแซ่บ ลูกโดด